วันนี้ก็ดีใจนะฮะมาเจอสองจังหวัดขอทักทายทั้งสองจังหวัดหน่อย
แล้วแต่คุณ ครับเชิญ
พันพรื้วันนี้พันพรื้ไหม พันพรื้ไหม
คุณดูนี่
ไม่มีเขาบอกเขาบอกไม่มี
ไม่ใช่พันธุ์พืชเขาบอกว่า เขาบอกว่าไม่เขาบอกไม่ใช่พันธุ์พืชไม่ได้พันธุ์พืช
เอาไม่ใช่เหรอฮะสบายดีต้องถามพูดไงพี่
บายดีไหม
บายดี อ้าวแล้วพันพรื้มาไงอ่ะ
พันธุ์พืชแปลว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเป็นไงบ้างอ๋อ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวทางด้านนู้นขอทักทายหน่อย
อย่างไร ครับอาไม่ไรกาฬสินธุ์
ครับสบายดีบออ่า
เอ่อพันธุ์พืชพันธุ์พืช
โอ้ยรอดตัว
นครศรีธรรมราชเนี่ยเคยไปชนแล้วหนูไปกินไอ้นี่อร่อยอร่อยจำปาดะ
อ๋อ
อร่อยมาก
จำปาดะเหมือนขนุนใช่ไหม
อ่า
เหมือนขนุนแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยมากๆ
อ่า
ไหนนั่นเคยกินไหมมังคุดคัดมังคุด
เลย
มังคุดคัดคืออะไรวะ
มังคุดน้อยๆอ่ะ
เคยกินแต่มังคุดไม่คัดโอ้โหมันเน่า ไม่คัด
คนละอย่าง อันนี้มันมันลูกเสียบไม้เป็นลูกน้อยๆ
ไหนว่า อ๋อเป็นลูกเล็กเหรออ๋อเอากาฬสินธุ์เคยไปเปล่า
อ๋อกาฬสินธุ์ไม่เคยไปเลยไม่มีข้อมูลค่ะ
ไม่ค่อยนะ กาฬสินธุ์ไปทางไหน
ก็ออกจากกรุงเทพก็อยุธยาก่อนเลย
อยุธยาก่อนต้องผ่านอยุธยาจะไปนครศรีธรรมราช
อ่า
ครับ
ยังต้องผ่านอยุธยาก่อนเลยแล้วไปตีกับ
ไม่ผ่านนี่
อ่าไงพี่
ก็อีสานนะฮะอีสานใกล้มหาสารคามขอนแก่นตรงนั้นใช่ไหม
อ๋อ อ่า
อ่าใช่ไหม
ไปกาฬสินธุ์ต้องไปเที่ยวที่ไหนอะคะ
น้ำน้ำอะไร
ไปกาฬสินธุ์เที่ยวอะไรพี่ไปเที่ยวอะไร ยังเลี้ยงอยู่อีกเหรอไดโนเสาร์
มันมีหลุมที่ขุดเจอ
อ๋อ อ๋อเจอฟอสซิล
บ้าแล้วเลี้ยงอยู่
นึกว่าไปเจอไปที่กาฬสินธุ์นี่จูงทีเหล็กเดินกัน
ไว้ มันมีฟอสซิลอยู่พี่
อ๋อไปดูไดโนเสาร์ว้าย ตกใจมองไม่เห็น
ปะการังสวัสดีครับ
พี่ปะการังต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์นะครับนี่
กรรมการทั้งหมดบอกเลยว่าข้อมูลกับสองจังหวัดนี้น้อยมาก
ยังไง
นี่ไงนี่ต้อง น้องนี่
กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะเป็นจังหวัดที่มีวัดอยู่
เออวัดวัดอะไรวัด
จังหวัดไหนไม่มี
เดี๋ยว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 
นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีโรงเรียนอยู่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะทั้งสองอันเนี่ยมีทุกจังหวัดเลยเฮ้ยมีทุกอำเภอด้วยโอ้ย
มาแต่ชุดอย่างเดียวเลยเหรอ?